จุลี่พ่อแล้วครับจุลี่พ่อแล้ว รัดดีนะจุลี่รัดดีนะ นะครับเริ่มชุลมุนแล้วครับทีมงานเริ่มมาพร้อมแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม บ่าวแยมอีสานซิตี้ครับผมพบพ่อหญิงเก่านะครับ วันนี้ก็จะพาพี่พ่อน้องนะครับผม มาหาหนูนะครับพาหมามาหาหนู มื่อนี้ก็มือปืนมาหกตัวนะครับผม มือปืนมาหกตัว มื่อนี้ก็นำทีมโดยนมเย็นนะครับผม นมเย็น เสื้อดำนะครับเตี้ยน้อย จูลี่ แล้วก็ไอ้เป่านะครับไอ้เป่าตัวขาวๆนะครับ กับกาลงนะครับผม หกตัวนะครับ มือปืนหกตัวครับมื่อนี้น้ำเย็นกับจิพาทีมงาน ไปหาหนูสวัสดีค่ะ <laughs> คุณนาย เถ่าก็มูนะครับ ออกเดินทางนะครับผม มีแต่น้ำนะครับเกี่ยวเข่าลุยน้ำ ต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ จุลิจุลิจุลิ เจ้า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  ไปแล้วครับ หมากำลังไล่นะครับ หมากำลังล่านะครับผม น้องเย็นเลย เตี่ยกำลังล่า หนูอยู่ข้างทางนะครับอยู่ข้างทางดำ จุลี่อย่าไปใกล้รถจุลี่มาพี่ ตอนนี้กำลังหานะครับ หมากำลังได้กินหนูแล้วนะครับ เตี๋ยกำลังไล่ หมากำลังหนนะครับ <laughs> ตะลุมทางนี้ ดิ ดีหน่อยไปไหนพี่พี่ ชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ รถเกี่ยวเขาหนูก็ที่ ตื่นออกมาทางพี่นะครับ โอ้ขวยหนูนะครับ พ่อขวยแล้ว ย่านเขาหูนี่อยู่ครับ โอ้เพียโอ้ขวยหนู บักหลายนะครับ โอ้หนูไหม มามองด้านพ้นนะครับ ตัวเกี่ยวเพิ่งเกี่ยวไปเมื่อกี้ครับไม่ไม่ หมาเริ่มตะลุมบอลแล้วนะครับ หมาเริ่มหนนะครับผม หนอยู่ป่านี่แหละครับ น่าจะอยู่แถวนี้ โอ้ยเรียนต่ำไหม น่าจะอยู่แถวนี้นะครับ กำลังไล่นะครับผม เดี๋ยวออกไปทางรถเด้อจุลี่เด้อ รถไหลรถไหล อู้หนูเรียน เห็นเนาะ โอ้โหลูลู ลูลู ไปแล้วครับไปแล้วกำลังไล่นะครับ หนูจะไปทางใด หมากำลังไล่นะครับ หมากำลังได้กินนะครับ ได้กินหนูแล้ว มึงฟังนี่ครับ ได้ยินแต่เสียงนะครับ อู้ เตียนน้อยพ่อแล้วครับผม ส่งเสียงแล้วนะครับ น่าจะมีโตนะครับ ถ้าเตียนน้อยส่งเสียงนี่ เปอร์เซ็นต์นะครับแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้กันพลาดนะครับ <laughs> เมื่อน้ำกันครับผม ก็มันออกสิเตี้ย หลายหูแต่ เว้ย หลายหูแท้ มองดูมองดู มองน้ำกันครับผม ได้ไม่ได้นะครับ เป็นจะได้ขวว่าขึ้นนี่ กำลังขุดนะครับ เตี้ยน้อยนะครับผมกำลังขุดนะครับ ทีมงานต้องก็ให้กำลังใจเต็มที่นะครับผม น่าจะเข้าหูเดียวนะครับ ไล่มาไล่มาน่าจะเข้าหูบ่เลิกนะครับผม เตี้ยน้อยเวลาขุดจะส่งเสียงนะครับ ตัวเล็กแต่ใจใหญ่ ตัวน้อยก็คุ้มพื้นที่ด้านหลังนะครับ เตี้ยน้อยเข้าไปลุย หลายๆตัวก็มองรอบนอกนะครับ เดี๋ยวจะ อยู่วะ เอาลง ได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันนะครับ รีบไปเปลี่ยนกานะครับ เจ้าน้อยมาขุดด้านนี้นะครับ มาขุดด้านนี้ ตัวปีดตัวปีด จ้องแล้วครับ รอจังหวะนะครับ รอแล้วรอแล้วจูลี่ นั่นจอบแล้ว เอาละครับพอแล้วครับ เสียงคู่นะครับเสียงคู่ เย็นเย็นเย็น เย็นให้ เย็นเย็น จุลี่พ่อแล้วครับจุลี่พ่อแล้ว รับดีแล้วจุลี่รับดีแล้ว นะครับเริ่มชุลมุนแล้วครับทีมงานเริ่มมาพร้อมแล้ว พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วนะครับผม พร้อมแล้ว พูดกันต่อนะครับ หูน่าจะรัดกันนะครับผม ฟังน้ำเย็นนะครับ ฟังนี่ก็จุลี่น้อยนะครับ จุลี่น้อยก็เอาดีขนาดนะครับผม <laughs> ฟังนี่ก็เตี้ยน้อย โอ้กี่โปมนะครับ กี่โปม วันนี้ก็คุณนายนะครับคุณนายน้ำเย็น หูน่าจะสอดกันนะครับทะลุกันนะครับผมฟังนี่นะครับ กับฟังนี่นะครับ รออย่างเดียวครับผม รอหนูออกมา ใกล้ทะลุกันแล้วนะครับ เวลาที่รอคอยใกล้เข้ามาแล้วครับผม มาก็เริ่ม ขุดลัดกันแล้ว เอาแล้วครับเอาแล้วครับ ได้แล้วครับผมได้ได้แล้ว น้ำเย็นแล้วทั้งนี้เพื่อมีอีก เฮ้ย เฮ้ยเร็ว เร็วเร็ว เร็ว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  ใช่ละ ใช่ละ เฮ้ยแล้วครับ เฮ้ยเรียบร้อยครับตัวนึง อุ้ยอีกหลายตัวนะครับ หนูขัว รับเดี๋ยวกัน น้ำเย็นน้ำเย็นเข้าไป เจ๊ จะอะไรหนูอ่ะ หนูมา โอ้ยหนูหน่อยนะครับ นี่วะ โอ้หมดนะครับ สองตัว เฮ้ยตัวหนึ่ง ฮะ <laughs> ดำดำ ครับ แต่ว่าสองตัวนะครับ พอได้อ้อมนะครับผม กินน้ำกินท่านะครับมาเขาก็ได้ <laughs> เมื่อนะครับ โอ้ขุดตั้งแต่พี่นะครับผมตั้งแต่ปลาไป ห้าตัวนึงนะครับได้สองตัว ครับ ตัวที่สอด โอเคนะครับสองตัวครับผม